อันนี้คือเห็ดอะไรเอ่ย ใช่เห็ดหูหนูไหมเอ่ย อันนี้ทิมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าทิมเห็นมันขึ้นที่ต้นไม้ที่ตายแล้ว อยู่ในหลังโรงงานของทิมเนาะ ก็เขามีลักษณะเหมือนเห็ดหูหนูเลย แต่ทิมก็ไม่กล้ากินเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า เหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้เนาะ ใช่เห็ดหูหนูหรือเปล่า ทิมก็ไม่แน่ใจ มันขึ้นอยู่กับต้นเมซินที่มันตายแล้วค่ะ ต้นเมซิน เขาใช่เห็ดหูหนูหรือเปล่าเอ่ย ทิมไม่แน่ใจเนาะทิมไม่แน่ใจแต่เขาขึ้นเยอะเลย เขาขึ้นเยอะเลย อ่า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเห็ดอะไร เห็ดกระด้างหรือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่อันเนี้ยเห็ด มีลักษณะคล้ายเห็ดหูหนูมากเลยค่ะ เดี๋ยวทิมจะส่งให้ดูเนาะ น่าค่ะ คือเขาขึ้นเต็มต้นเลย อ่า เนื่องจากว่าทิมไม่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเห็ดเลย ทิมเลยไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าที่จะ เอาไปทำอาหารหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะว่า แต่เขาเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติเนาะ นี่คือต้นเมซินที่ตายแล้ว แต่ลักษณะทุกอย่างคือเขาคล้ายเห็ดหูหนูมากเลย ความเหนียวความ หนืดของเห็ดเนาะ เหมือนเห็ดหูหนูมากเลยค่ะ ทิมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะ ลองดูกันเนาะ ก็เลยเก็บคลิปนี้เอามาให้ให้ได้รับชมให้ได้ดูกันเนาะ แทน <laughs> คือไม่ไม่ไม่กล้าที่จะเอาทำอะไรกินหรือว่าอะไร เพราะว่าทิมไม่รู้จักจริงๆ กับเห็ดชนิดนี้ แต่เขาเขาเหมือนเห็ดหูหนูมากค่ะ เหมือนมากเลยค่ะ ทิมก็ไม่รู้ว่าเห็ดหูหนูเขาขึ้นยังไงอะไรยังไง ทิมไม่รู้เกี่ยวกับพวกนี้เลย กับเรื่องเห็ดเอาง่ายๆเลยเรื่องเห็ดทิมไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ทิมเลยไม่กล้าที่จะ เอาไปทำอาหารหรืออะไรทั้งสิ้นก็คือได้แต่ เก็บเป็นรูปสวยงามสวยงามเอาไว้ อันนี้เขาก็เริ่มโรยแล้วเนาะเขาเริ่มไม่นั่นแล้ว มัน มันหลายวันแล้ว ก็ลองดูกันเนาะ สำหรับผู้รู้ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากฝากไว้บอกทิมทีว่าเขาใช่หรือเปล่าเอ่ย ใช่เห็ดหูหนูหรือเปล่า เดี๋ยวทิมถ่าย ถ่ายแบบใกล้ๆให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ เขาใช่ไหมเอ่ย ใช่เห็ดหูหนูไหม แต่ถ้าถ้ามองจากตาคือทิมทิมคิดว่าใช่ค่ะ แต่ ด้วยด้วยความเราไม่เคยกับพวกเรื่องเห็ดเรื่องอะไรพวกนี้ก็เลย คิดว่าไม่ดีกว่าเนาะ ถ้าเลยฝากไว้เป็น ฝากไว้ ถามพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีความรู้เกี่ยวกับเห็ด ให้ แนะนำทิมทีทิมไม่รู้จริงๆ ก็อยากเอาไว้เป็นข้อมูลเนาะ เต็มเลยบนต้น เพราะว่าเขาเป็น เขาเป็นต้นเมซินเก่าที่ที่ตายแล้ว แล้วก็มีเป็น ต้นเบอร์รี่ขึ้นแทน มูลเบอร์รี่ขึ้นแทนเนาะ มอนเบอร์รี่ หรือมูลเบอร์รี่ที่เกาหลีเรียกเนาะ ก็เขาขึ้นมาแทน แต่เห็ดชนิดนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นเห็ดอะไร ขึ้นเยอะเลย ขึ้นเยอะเลย ฝั่งนู้นก็เยอะค่ะ เต็มเลยค่ะ อันนี้แต่ว่าเขาก็เริ่มนั่นแล้วล่ะ เริ่มแก่แล้วล่ะ เต็มต้นเลย แต่ทิมไม่มีความรู้เรื่องนี้ทิมเลย ได้แต่ดูค่ะ ได้ดูดู <laughs> ได้แต่ดูแล้วก็ทำคลิป มา สอบถามเพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูเนาะ ว่า เขาใช่เห็ดหูหนูหรือเปล่า อ่าเอาชัดๆนะคะ เอาชัดๆค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าดูจากตาดูจากที่เคยซื้อเห็ดหูหนูกิน ทิมคิดว่าใช่นะคะ ทิมคิดว่าใช่ แต่ว่า มันจะมีเห็ดชนิดไหนที่คล้ายกันหรือไม่ แล้วจะมีเห็ดที่เป็นชนิดมีพิษหรืออะไรไหม ทิมไม่แน่ใจ ตรงนี้ เขาขึ้น เขาขึ้นของเขาเองโดยธรรมชาติ ทิมไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหม เจ้าต้นเมซินต้นนี้รู้สึกว่าจะตายมาได้สองปีแล้วเนาะ คือพอสบหนาวเขาก็ตาย ตายเรื่อยๆ ก็มีพวกเห็ดพวกอะไรขึ้นมา แทน ทั้งต้น โอเคจ้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามา ติดตามและรับชมช่องของ Jasmine Tim นะคะ ฝากคอมเมนต์สำหรับผู้รู้ คอมเมนต์บอกทิมที ทิมไม่รู้จักจริงๆ ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเนาะ เดี๋ยวทิมจะจับเขาให้ดู เนี่ยค่ะ ความยืดหยุ่นความอะไรเขามีเหมือนเหมือนเห็ดหูหนูทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนทุกอย่างเลย ไม่มีข้อผิดผิวตรงไหนเลย ก็เลย แต่สำหรับทิมทิมคิดว่าน่าจะใช่เขานะ น่าจะใช่เห็ดหูหนูเนาะ ชึบ เยอะเลย รอบต้นเลยค่ะ รอบต้นต้นนี้เลย เต็มต้นเลย อ่ะ โอเค แต่อันนี้จะถ่ายได้ชัดกว่า โอเคจ้า บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Jasmine Tim ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย